เอ็งมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย แต่ถ้าเอ็งร่วมมือกับข้า ข้าจะช่วยเอ็ง
ถ้ามึงโกหกไปแต่คำเดียวนะ มึงตาย อ่ะมึงว่าไปดิ ไอ้คนไหนเซียนที่สุด เพราะว่าไอ้คดีที่มึงก่อไว้เนี่ย โทษฐานยิงเป้าเลยนะมึง
โอ้ ลุงตา ที่ปืบปูไปอ่ะปืบไม่ได้โม แต่ตาหมดก็หนมได้เนี้ยแต่โตตีเดียวต้องปอละ เดี๋ยวป้าเหนี่ยวเลย
มึงจะเหนียวใคร
เนื้อล้อเล่นนะ
วอนนะไอ้นี่วอนนะ ตบเบ้า
ตาบอกแล้วตาป่าไง
เอ็งว่าอะไรนะ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พูดช้าๆชัดๆ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
เฮ้ย มันพูดว่าอะไรอ่ะ
จากแล้วบ่หู
อืม
มึงพูดใหม่ดิช้าๆชัดๆ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม ตาบอกแล้วตาต่อยไหมตาบอกแล้วตาบอกแล้วตาต่อยไหมแล้วตาต่อยไหมตาบอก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 แล้วตาต่อยไหม
มึงพูดว่าอะไรฮะกูใช้เวลากับมึงเนี่ยหลายชั่วโมงแล้ว มึงพูดว่าอะไร
ตาตาบอกแล้วตาต่อยไหม
มึงกวนตีนกูเหรอฮะ ใครจะต่อยมึงกูอยู่เนี่ยใครต่อยไม่ได้
มา ตาหลอกแล้วตาต่อยไหม
โถ่ไอ้ควาย ถ้ามึงไม่บอกนะคืนนี้มึงนอนเนี่ย
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พี่พี่ มันบอกว่า ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม
ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหมเออ โถ่ไอ้กล้วยทอด ถ้ามึงบอก กูจะไป เอ้า